แนวทางการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง หอยเชอรี่ หรือหอยโข่งอเมริกาใต้ หอยเป๋าฮื้อน้ำจืด เมื่อก่อนนั้น หากกล่าวถึงหอยชนิดนี้ก็จัดได้ว่าเป็นศัตรูของชาวนาในอันดับต้นๆ โดยเฉพาะต้นข้าวในระยะกล้าและที่ปักดำใหม่ๆ ไปจนถึงระยะแตกกอ หอยเชอรี่จะชอบกินต้นข้าวในระยะกล้าที่มีอายุประมาณ สิบ วันมากที่สุด โดยเริ่มกัดส่วนโคนที่อยู่ใต้น้ำเหนือจากพื้นดินประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นิ้ว จากนั้นก็จะกินส่วนใบที่ลอยน้ำจนหมด ใช้เวลากินทั้งต้นทั้งใบ นานประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที สร้างความเสียหายทั้งทางด้านพันธุ์ข้าว และเสียเวลาในการดำซ่อมใหม่ หอยเชอรี่จึงถูกหมายตาจับตายฝังทิ้งอย่างไร้ประโยชน์ จนเมื่อมีการศึกษาวิจัยจากนักวิชาการพบว่าเนื้อหอยเชอรี่มีโปรตีนสูงถึง สามสิบสี่ถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไขมัน หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ และเริ่มใช้ประกอบอาหารได้หลายอย่าง เช่น ใส่ในส้มตำ หรือทำน้ำปลาจากเนื้อหอยเชอรี่ ใช้ทำเป็นอาหารสัตว์เลี้ยง เช่นเป็ด ไก่ สุกร เป็นต้น เปลือกก็สามารถปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินได้ ตัวหอยทั้งเปลือก ถ้านำไปฝังบริเวณต้นไม้เมื่อเน่าเปื่อย ก็จะเป็นปุ๋ยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตเร็วและได้ผลผลิตดี แต่ไม่ควรบริโภคเนื้อหอยเชอรี่ในบริเวณที่อยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรม ที่ปล่อยน้ำเสีย หรือบริเวณพื้นที่ที่มีการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช เพราะอาจได้รับสารพิษที่ซึมซับอยู่ในเนื้อหอยได้ เมื่อรสชาติหอยเชอรี่เริ่มเป็นที่ถูกปากผู้บริโภค การรังสรรค์เมนูจากหอยชนิดนี้ก็มีหลากหลายมากขึ้น ชาวนาที่เคยกำจัดทิ้งก็ปรับเปลี่ยนวิถีนำมาบริโภคภายในครัวเรือน และสร้างรายได้จากหอยเชอรี่ โดยการจับขายให้พ่อค้าแม่ค้าที่รับซื้อและเพิ่มความนิยมอย่างแพร่หลาย จนมาถึงปัจจุบันนี้จำนวนหอยเชอรี่ในแหล่งน้ำธรรมชาติแทบไม่เพียงพอต่อความต้องการในบางพื้นที่ เริ่มมีการนำหอยจากธรรมชาติมาเพาะเลี้ยงกันอย่างกว้างขวาง ทั้งในบ่อดิน บ่อปูน และบ่อผ้าใบ รวมถึงการพัฒนาสายพันธุ์ จนมาถึงพันธุ์หอยเชอรี่สีทอง พันธุ์หอยเชอรี่สีทอง หอยเชอรี่สีทองนั้น ก็คือหอยเชอรี่นั่นแหละ ซึ่งในธรรมชาติสามารถแบ่งหอยเชอรี่ได้สองพวก คือพวกที่มีเปลือกสีเหลืองปนน้ำตาล เนื้อและหนวดสีเหลือง และพวกมีเปลือกสีเขียวเข้มปนดำ และมีสีดำจางๆพาดตามความยาว เนื้อและหนวดสีน้ำตาลอ่อน ซึ่งเมื่อหอยเหล่านี้ผสมพันธุ์กันหลายรุ่น ก็จะมีบางส่วนได้ออกมาเป็นหอยที่มีเปลือกและเนื้อสีเหลือง ซึ่งก็คือหอยเชอรี่สีทองนั่นเอง และเมื่อนำพ่อแม่พันธุ์สีทองมาผสมกัน ก็จะได้ลูกออกมาเป็นสีทองเหมือนพ่อแม่ ซึ่งผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยง ก็ควรซื้อพ่อแม่พันธุ์ที่เป็นสีทองมาเพาะ ก็จะสะดวกกว่าการผสมคัดสายพันธุ์เอง จะได้ย่นระยะเวลาได้ โดยที่กำลังเป็นที่นิยม ก็จะมีสีเหลืองทองทั้งตัวและเนื้อ และสีทองแดงหรือสีสนิมที่มีเนื้อสีทองเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมีแบบเนื้อที่เป็นสีขาวด้วย โดยหอยเชอรี่เหล่านี้กำลังได้รับความนิยมจากผู้ที่สนใจ อีกทั้งรสชาติที่ว่ากันว่าดีกว่าหอยเชอรี่ปกติ เนื้อนุ่มหนึบเหมือนหมึก และสามารถเลี้ยงไว้ดูเป็นสัตว์สวยงาม ซึ่งราคาขายปัจจุบันนี้ก็จะสูงกว่าหอยเชอรี่ปกติอีกด้วย วันนี้คัมภีร์ชีวิตขอนำเสนอเรื่องราวหอยเชอรี่สีทอง และแนวทางการเลี้ยงในเบื้องต้น ซึ่งเรียบเรียงข้อมูลจากกลุ่ม เฟซบุ๊ก หอยเชอรี่สีทอง ซึ่งจะมีผู้เลี้ยงและผู้สนใจ รวมตัวแลกเปลี่ยนให้ความรู้ซื้อขายหอยเชอรี่สีทองกัน บ่อเลี้ยง ในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั้น ก็ไม่ได้แตกต่างจากการเลี้ยงหอยเชอรี่ปกติทั่วไป แต่ก็มีการปรับประยุกต์พัฒนาให้เหมาะสม มีประสิทธิภาพและสะดวกต่อผู้เลี้ยง โดยสามารถเลี้ยงได้ทั้งในบ่อดิน บ่อปูน และบ่อผ้าใบ รวมถึงอุปกรณ์กักเก็บน้ำอื่นๆที่เหมาะสม โดยการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง เพื่อให้ได้เนื้อที่ดีนั้น คุณภาพน้ำถือเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการเลี้ยง โดยเฉพาะการเลี้ยงในพื้นที่ที่จำกัด อย่างบ่อปูนซีเมนต์ ทั้งวงบ่อและบ่อก่อสี่เหลี่ยม รวมไปถึงบ่อผ้าใบ ทั้งบ่อ พี วี ซี และ พี อี ซึ่งต้องดูแลคุณภาพน้ำกันให้ดี โดยหากสะดวกอาจทำระบบสปริงเกอร์ น้ำหยด น้ำวน น้ำล้น หากจำกัดด้านงบประมาณ ก็หมั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำ สังเกตคุณภาพน้ำไม่ให้เน่าเสีย การใส่พืชน้ำจำนวนที่พอเหมาะ การให้อาหารปริมาณที่พอดี การเปลี่ยนถ่ายน้ำอย่างเหมาะสม ก็เป็นแนวทางที่ทำให้หอยอยู่รอดได้อย่างปลอดภัย ได้ขนาดที่ดี มีรสชาติที่อร่อย สีสวย แนวทางการเลี้ยงในบ่อดิน การเลี้ยงในบ่อดินนั้น เหมาะสมกับการเลี้ยงปริมาณมากๆ เน้นขายหอยเนื้อหอยกิโล โดยขนาดบ่อก็ตามขนาดพื้นที่และศักยภาพของผู้เลี้ยงเอง ว่าดูแลไหวแค่ไหน ความลึกก็อยู่ราวหนึ่งเมตร โดยหากเป็นบ่อขุดใหม่ก็ตากบ่อให้แห้ง ใส่ปูนขาวเพื่อช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่างให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแก่การเลี้ยงสัตว์น้ำ คือค่า พี เอช ระหว่าง หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า ปล่อยน้ำลงไปสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร จากนั้นใส่พืชน้ำผักน้ำต่างๆลงไป เพื่อสร้างระบบนิเวศ เช่น สาหร่าย จอก แหน ผักตบ ผักบุ้ง ผักกระเฉด หรือนำต้นข้าวมาปักดำไว้ก็ได้เช่นกัน ซึ่งพืชน้ำเหล่านี้จะช่วยปรับสภาพน้ำ เป็นที่ยึดเกาะวางไข่ และยังเป็นอาหารของหอย ซึ่งนอกจากอาหารที่ได้จากพืชน้ำ หอยก็จะได้แร่ธาตุจากดินและน้ำในบ่อด้วย โดยบางท่านอาจทำกระชังเลี้ยงหรืออนุบาลในบ่อดินอีกที ก็จะทำให้สะดวกในการจัดการ แนวทางการเลี้ยงในบ่อปูน หากเป็นบ่อปูนใหม่ ต้องแช่บ่อเพื่อกำจัดฤทธิ์ปูน โดยการเติมน้ำเต็มบ่อ แล้วแช่ด้วยต้นกล้วยสับ หรือน้ำส้มสายชู ห้าถึงเจ็ด วัน สามารถย้อนไปดู สาม วิธีแช่บ่อปูนใหม่ เพื่อปรับค่า พี เอช น้ำให้เหมาะสม ที่ได้เคยลงไว้นะครับ จากนั้นเมื่อแช่ครบตามกำหนด ก็ถ่ายน้ำเก่าออก เติมน้ำใหม่เข้าไป ซึ่งน้ำที่ใช้หากเป็นจากน้ำบ่อน้ำคลอง ก็นำมาใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นน้ำประปา อาจทิ้งไว้สักสามวัน เพื่อให้คลอรีนระเหยระเหยไป ส่วนน้ำบาดาลในแต่ละพื้นที่ก็มีความเข้มข้นของแร่ธาตุมากน้อยแตกต่างกันไป อาจต้องใช้เครื่องมือตรวจสอบค่า พี เอช ของน้ำ หรือทดลองเลี้ยงในจำนวนน้อยๆดูก่อน โดยระดับน้ำนั้นอยู่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เมื่อเตรียมน้ำลงในบ่อ แล้วก็ใส่พืชน้ำ เช่น จอก แหน ผักน้ำต่างๆลงไป เพื่อสร้างระบบนิเวศให้ใกล้เคียงธรรมชาติ และช่วยในการบำบัดน้ำไปในตัว ปล่อยให้พืชน้ำปรับสมดุลในน้ำ สองถึงสาม วัน ค่อยปล่อยหอยลงไป แนวทางการเลี้ยงในบ่อผ้าใบ บ่อผ้าใบใหม่ ควรล้างทำความสะอาด แล้วแช่น้ำทิ้งไว้ สาม วัน เพื่อชะล้างเคมีที่อาจติดมากับบ่อได้ จากนั้นปล่อยน้ำทิ้ง เติมน้ำใหม่ลงไป โดยระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร จากนั้นใส่พืชน้ำลงไป ปล่อยให้พืชน้ำปรับสมดุลในน้ำ สองถึงสาม วัน ค่อยปล่อยหอยลงไป อาหาร อาหารของหอยเชอรี่สีทองนั้นมีหลากหลายทั้งจากธรรมชาติอย่างพวกจอก แหน สาหร่าย ผักตบชวา ผักบุ้ง ใบผงชูรส ใบมะละกอ เปลือกแตงโม มะละกอ แตงกวา ซึ่งอาหารธรรมชาติเหล่านี้ก็ต้องมั่นใจว่าไม่มีพวกยาฆ่าแมลงเจือปน หรือควรมาจากแหล่งที่เราเชื่อใจได้ ส่วนอาหารสำเร็จรูปก็เป็นอาหารเม็ดเลี้ยงปลา เช่นอาหารปลาดุก ซึ่งอาจจะบดหรือใช้อาหารเม็ดเล็ก สำหรับหอยขนาดเล็กหรือลูกหอย และอาหารเม็ดใหญ่สำหรับหอยโต ให้อาหารให้พอดี ไม่ควรให้มากเกินไป เพราะจะทำให้น้ำเน่าเสีย การแยกเพศหอยเชอรี่ หอยเชอรี่นั้นไม่ได้เป็นหอยสองเพศในตัวเดียวเหมือนหอยขม และความแตกต่างระหว่างเพศไม่ปรากฏให้เห็นที่สีหรือลวดลายของเปลือกหอย แต่สามารถแยกเพศเบื้องต้นได้จากฝาปิด โดยตัวผู้นั้นมักจะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมีย ขอบฝาปิด เมื่อลูบจะนูนสะดุดมือไม่เรียบ มองด้วยสายตาจะเห็นเป็นลักษณะงุ้มงอเข้าไปในเนื้อ ส่วนตัวเมีย ฝาจะเรียบเนียนกว่าตัวผู้ ใช้มือลูบดูก็จะเห็นความต่าง ส่วนในการแยกเจาะลึกทางวิชาการนั้น บางส่วนก็จะดูยุ่งยาก เพราะเป็นการเจาะลึกภายใน เช่นพวกอวัยวะสืบพันธุ์ ต่อมลูกหมาก หรือถุงน้ำเชื้อ ก็สังเกตดังที่กล่าวไปในเบื้องต้น การผสมพันธุ์และวางไข่ ในธรรมชาตินั้น หอยเชอรี่เจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ลูกหอยอายุเพียง สองถึงสาม เดือน ก็จับคู่ผสมพันธุ์ได้ตลอดเวลา ซึ่งหลังจากผสมพันธุ์ได้ หนึ่งถึงสอง วัน ตัวเมียจะวางไข่ในเวลากลางคืน โดยคลานไปวางไข่ตามที่แห้งเหนือน้ำ เช่น ตามกิ่งไม้ ต้นหญ้าริมน้ำ โคนต้นไม้ริมน้ำ ข้างๆคันนา และตามต้นข้าวในนา ไข่มีสีชมพู ก่อติดกันเป็นกลุ่มยาว สองถึงสาม นิ้ว หรือยาวกว่านี้ แต่ละกลุ่มประกอบด้วยไข่เป็นฟองเล็กๆ เรียงตัวเป็นระเบียบสวยงาม ประมาณ สี่ร้อยถึงสามพัน ฟอง ส่วนในบ่อเลี้ยงก็จะวางตามขอบบ่อ ผนังบ่อ พืชน้ำในบ่อ และไข่จะฟักออกเป็นตัวภายใน เจ็ดถึงสิบสอง วันหลังวางไข่ โดยก่อนฟักจะสังเกตจากไข่อาจจะเริ่มมีสีคล้ำ จากนั้น หนึ่งถึงสอง วันก็จะฟักเป็นตัว การฟักไข่ เมื่อหอยวางไข่แล้ว ผู้เลี้ยงก็จะเก็บไข่เหล่านั้นมาฟัก โดยการเก็บอาจใช้เกรียงฉาบปูน ในการเซาะออกจากวัสดุที่ไข่ยึดเกาะ โดยทำการแซะเบาๆ จากนั้นก็จะนำไปวางไว้ในตะกร้าบนบ่ออนุบาล วางให้พ้นจากน้ำ เมื่อหอยฟักตัวก็จะร่วงลงไปในบ่อ และภายในบ่อต้องมีพืชน้ำให้ลูกหอยได้ยึดเกาะขึ้นมาบนผิวน้ำได้ ไม่เช่นนั้นอาจจะจมน้ำตายได้ ซึ่งการฟักไข่นี้นั้นก็จะมีหลายวิธี นอกเหนือจากที่ได้กล่าวไป เช่น นำไว้ในกล่องโฟม รองด้วยผ้าหรือกระดาษทิชชู่ บางท่านก็ทำห้องอบ เร่งให้หอยฟักตัวเร็วขึ้น บางท่านก็ปล่อยให้ฟักตัวเองตามธรรมชาติ ก็ต้องลองศึกษาให้เหมาะสมกับตนเองต่อไป การอนุบาลลูกหอยเชอรี่ หลังจากลูกหอยฟักตัวและร่วงหล่นหรือถูกปล่อยลงในบ่ออนุบาลแล้ว สีตัวของเขาก็จะเป็นสีเหลืองทองอย่างชัดเจน ตอนนี้อาหารที่ได้ก็จากแพลงก์ตอน แร่ธาตุในน้ำ สาหร่าย จอกแหน หากจะให้อาหารสำเร็จรูป ก็ควรเป็นอาหารเม็ดบด หรือรำละเอียดให้กินทีละนิด หากให้เป็นอาหารเม็ดเลย หากอาหารเหลือ น้ำก็จะเน่าเสีย ทำให้ลูกหอยตายยกบ่อได้ ซึ่งก็รวมไปถึงพืชผักผลไม้ต่างๆ หากให้กินก็ต้องเก็บออกและหมั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ หากสีของน้ำเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นเมือกหรือมีกลิ่นเริ่มเน่าเสีย ก็รีบเปลี่ยนถ่ายทันที ซึ่งในระยะนี้ก็หมั่นตรวจสอบคุณภาพน้ำ อย่าให้น้ำเน่าเสีย หากมีลูกหอยตาย ก็จะจมลงอยู่ใต้พื้นบ่อ และหากลูกหอยพากันไต่ขึ้นมาจากน้ำเกาะกระจุกกัน มักจะเป็นที่คุณภาพน้ำเริ่มแย่ ก็ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำทันที ซึ่งการเปลี่ยนถ่ายก็ตามแต่ลักษณะบ่อ บ่อมีรูระบายน้ำก็ปล่อยทิ้งออกไป ใช้กระชอนตาถี่กรองลูกหอยที่อาจหลุดรอดไป หากไม่มีที่ระบาย ก็ใช้สายยางดูด หรือปั๊มดูดน้ำขนาดเล็ก เก็บลูกหอยออกมา แยกไว้ในภาชนะ ใส่น้ำพอท่วมตัว เก็บเศษซากหอยตาย ของเสียออก ล้างบ่อให้สะอาด เติมน้ำเข้าไป จะระบบนิเวศของบ่อใหม่ โดยการใส่พืชน้ำ ผักบุ้ง จอกแหนพอประมาณ จากนั้นค่อยปล่อยลูกหอยกลับไป ส่วนกรณีที่น้ำไม่ได้เน่าเสียมากมาย ก็ถ่ายน้ำเก่าออก เติมน้ำใหม่เข้าไปได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้น หากเราควบคุมดูแลคุณภาพน้ำได้ดี มีพืชน้ำ สาหร่ายน้ำปริมาณที่เหมาะสม การให้อาหารที่พอดี น้ำจะไม่ค่อยเน่าเสียเร็ว ยิ่งมีระบบน้ำล้น น้ำไหล ก็จะช่วยให้คุณภาพน้ำดี ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆ เมื่อเลี้ยงลูกหอยไปจนประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ก็สามารถขายเป็นลูกหอยได้ เลี้ยงไป หกถึงแปด เดือน ก็จะโตเต็มวัย สามารถจำหน่ายเป็นพ่อแม่พันธุ์ และปล่อยวางไข่ขยายพันธุ์ได้ต่อไป ศัตรูของหอย ศัตรูของหอยที่อาจติดมากับพืชน้ำ หรือแอบเข้ามากินลูกหอย เช่น พวกนก เขียด คางคก กบ ปู มด เป็นต้น หากพบเจอ ก็ให้จับออกไปจากบ่อ หรืออาจกั้นด้วยตาข่ายตาที หรือทำฝาปิดบ่อก็ได้เช่นกัน ส่วนถ้าเป็นมดก็ใช้ชอล์กไล่มดขี่รอบบ่อ หรือโรยยาฆ่ามดรอบบ่อด้านนอก การจำศีลหรือน็อกหอยส่งลูกค้า การจำศีลหรือน็อกหอยเพื่อให้หอยไม่เครียดในการส่ง จะเพิ่มโอกาสในการรอด และไม่มีน้ำเฉอะแฉะเลอะกล่องพัสดุ โดยมีแนวทางง่ายๆดังนี้ เตรียมภาชนะสำหรับใส่หอย โดยขนาดตามปริมาณของหอยที่เราจะส่ง เช่น กะละมัง กล่องพลาสติก วงบ่อปูน จากนั้นก็เตรียมฟางแห้งหรือหญ้าแห้ง เพื่อรองพื้นและคลุมหอย โดยมีขั้นตอนดังนี้ นำฟางแห้งมาปูในภาชนะให้เต็มพื้นที่เป็นชั้นแรก จากนั้นนำหอยมาวางลงไป จัดเรียงให้เป็นระเบียบไม่ทับซ้อนกัน ซึ่งหอยก็จะเป็นชั้นที่สอง จากนั้นในชั้นที่สามก็จะนำฟางแห้งมาวางคลุมหอยอีกที ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน หอยก็จะคายน้ำออกมา และเข้าสู่สภาวะจำศีล จากนั้นก่อนส่งก็มาคัดเลือกว่ามีหอยตัวไหนตาย โดยสังเกตจากฝาว่ามีน้ำซึมออกมาจากฝา มีกลิ่นเหม็น น้ำหนักเบา ก็คัดออก ส่วนการแพ็คส่งก็จะใช้ฟางเป็นตัวช่วยเช่นเดิม ใส่ฟางลงรองพื้นกล่องเป็นชั้นแรก จากนั้นนำหอยที่จำศีลแล้วมาเรียงให้เต็มพื้นที่ จากนั้นก็เอาฟางมาวางทับหอยอีกที เสร็จแล้วก็นำหอยมาเรียงลงไปอีกชั้น แล้วเอาฟางคลุม ก็ทำเป็นชั้นแบบนี้จนพอดีกล่องที่จะส่ง โดยชั้นบนสุดจะเป็นฟางอัดให้แน่น ป้องกันการสะเทือนจากการขนส่ง ไม่ให้หอยกระแทกกัน เพราะจะทำให้เปลือกหอยแตกและตายได้ เจาะรูกล่องพัสดุไว้สำหรับระบายอากาศ บางท่านก็ใช้กระดาษห่อตัวหอยก่อนแพ็ค บางท่านก็ใช้แผงกระดาษใส่ไข่ มาใช้ในการแพ็คส่งก็สะดวกดี และเมื่อลูกค้าได้รับหอยก็จะปลุกหอยจากการจำศีล โดยการนำหอยใส่ภาชนะที่เก็บน้ำ เช่นกะละมัง ถัง เทน้ำลงไปพอปริมๆ ไม่ต้องมาก หอยก็จะค่อยๆตื่นและเคลื่อนไหวได้เอง ซึ่งการตื่นตัวของหอยนั้น บางครั้งก็เร็ว บางทีก็ช้าข้ามวัน โดยวิธีจำศีลนี้ก็ยังมีอีกหลายวิธี บางท่านก็ใช้ดิน ทราย ใช้โคลน ก็ศึกษาเลือกใช้ที่สะดวกกันนะครับ ตลาด ตลาดของหอยเชอรี่สีทองนั้น ก็ถือว่ากำลังเติบโตและยังไปได้อีกไกล ถึงแม้ว่าส่วนมากจะเป็นการจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์ ไข่หรือลูกหอย แต่อีกไม่นานก็คงเริ่มมีการขายเป็นหอยแกะเนื้อทยอยออกมาสู่ตลาด โดยปัจจุบันสามารถซื้อขายออนไลน์ส่งข้ามจังหวัดสะดวกสบายสำหรับผู้ที่อยากลองเลี้ยง ซึ่งก่อนจะเลี้ยงก็ควรศึกษาหาข้อมูลตามกลุ่มผู้เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ซึ่งมีหลากหลายกลุ่ม จากนั้นพิจารณาว่าตรงตามความต้องการเราไหม ตรวจสอบความพร้อมของตนเอง มีพื้นที่ มีช่องทางการขาย มีเป้าหมายอย่างไร ก่อนจะลงมือเลี้ยงต่อไป ก็หวังว่าเรื่องราวที่ได้นำเสนอไป จะสามารถนำให้ท่านเอาไปต่อยอดต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ